สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ป๊อกป๊อก ในรายการ Optima Talk and Tips นะครับ ครั้งที่แล้วผมได้แนะนำเพื่อนๆไปแล้วนะครับสำหรับการเลือกซื้อล้อเสือหมอบคาร์บอนนะครับสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ชมนะครับสาสามารถกลับไปรับชมได้ในลิงก์ด้านบนนี้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับอ่าและในครั้งนี้นะครับ เราจะมาต่อกันในตอนที่สองนะครับสำหรับการเลือกซื้อล้อคาร์บอนสำหรับสายไตรกีฬานะครับ โอเคครับ ไปกันเลยครับ ก็ต้องบอกว่านะครับสำหรับเพื่อนๆนักปั่นที่เป็นสายไตรกีฬานะครับ ส่วนมากเนี่ยมักจะมีประสบการณ์ในการเลือกซื้อล้อคาร์บอนมาแล้วในระดับหนึ่งแล้วนะครับ เพราะส่วนมากจะมีประสบการณ์ในการขี่จักรยานเสือหมอบมาก่อน วันนี้ผมจะมาช่วยแนะนำเทคนิคในการเลือกล้อคาร์บอนนะครับ เฉพาะสายไตรกีฬา เนื่องจากการแข่งขันไตรกีฬาจะมีกฎการปั่นแบบ non drafting นะครับ ก็คือห้ามปั่นห้ามจี้ตูดกันนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละคนก็ต้องใช้กำลังตนเอง เป้าหมายคือทำเวลาให้เร็วที่สุด โดยใช้ประโยชน์จากจักรยานไตรกีฬา เพื่อลดแรงปะทะของลมให้ได้มากที่สุด ยิ่งอยู่ในท่าปั่นที่วางแขนบน aero bar ได้นาน ก็ยิ่งประหยัดแรง และไปได้ไวมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ดังนั้นตัวช่วยอย่างล้อคาร์บอนขอบสูง จึงเข้ามามีบทบาท เพื่อเพิ่มให้มีประสิทธิภาพในการปั่นมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะด้วยล้อคาร์บอนขอบสูง จะมีแรงเหวี่ยงที่มากกว่า ลดแรงต้านอากาศได้ดีกว่า สามารถยืนระยะความเร็วสูงได้นานและคงที่ ผมจะพาไปดูว่าล้อคาร์บอนที่นิยมใช้กันในจักรยานไตรกีฬา มีแบบไหนกันบ้างนะครับ ล้อคาร์บอนขอบสูงแบบ High Profile แทบจะเป็นล้อพื้นฐานสำหรับจักรยานไตรกีฬาเลยก็ว่าได้ครับ โดยมากจะนิยมที่ความสูง เริ่มต้นที่ขอบ ห้าสิบ ขึ้นไป จนไปถึงขอบ แปดสิบ มิลลิเมตร ล้อคาร์บอนขอบสูงนั้นจะช่วยประหยัดพลังงานได้ราวๆ สิบถึงสิบห้า วัตต์ เมื่อเทียบกับล้อขอบต่ำ สำหรับระยะความเร็วเฉลี่ยที่เหมาะสมอยู่ที่ สามสิบสองถึงสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยส่วนมากนิยมใส่แบบล้อหน้ากับล้อหลังขอบสูงเท่ากัน หรือจะเป็นแบบ mix พิเศษที่เรียกภาษาปากว่าล้อสูตร โดยล้อหน้าขอบจะต่ำกว่าล้อหลังตัวอย่างล้อคาร์บอนของทาง Optima นะครับ เช่น ล้อ Elite ห้าสิบ Evo ห้าสิบ และ ห้าสิบหก ล้อทีม หกสิบ และข้อที่สอง ล้อคาร์บอนแบบ สาม ก้าน หรือที่เรียกว่า tri-spoke เป็นล้อคาร์บอนขอบสูง มี สาม ก้าน ล้อลักษณะนี้ใช้แรงน้อยลงในการรักษาความเร็ว ที่เราเรียกกันว่าเหวี่ยงในภาษาบ้านๆ ช่วยตัดลมด้านหน้าและแหวกอากาศได้ดีมาก เน้นปั่นทางตรงทางเรียบ เป็นที่นิยมมากกับจักรยานไตรกีฬา เพราะใส่แล้วหล่อมากๆครับ สามารถทำเวลาได้ดี ความเร็วเฉลี่ยที่เหมาะสมอยู่ที่ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดังนั้นจำเป็นจะต้องทำความเร็วให้ถึงระยะทำการของล้อนะครับ ข้อคิดตัดสินใจก่อนซื้อล้อคาร์บอนแบบ สาม ก้านนะครับ ควบคุมรถได้ยากกว่าล้อคาร์บอนขอบปกติ หากเจอลมปะทะจากด้านข้าง ตัวล้อเองมีน้ำหนักมาก ส่วนมากจะอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย กรัมเลยต่อวงกันเลยทีเดียว สุดท้ายคงเป็นเรื่องของราคาที่ค่อนข้างสูง ในปัจจุบันยังมีล้อทั้งแบบ สี่ ก้านและ ห้า ก้านให้เลือกหล่อกันตามชอบเลยนะครับ ตัวอย่างล้อ สาม ก้านของทาง Optima ล้อหน้าจะเป็นรุ่น Eclipse นะครับ Tri Spoke ข้อ สาม ล้อคาร์บอนแบบ Disc Wheel เป็นล้อล้อคาร์บอนที่มีลักษณะทึบทั้งวงใช้สำหรับทำความเร็วสูง ความเร็วจะคงที่เป็นระยะเวลานาน เพราะด้วยล้อคาร์บอนทึบจะมีแรงเหวี่ยงที่มาก ช่วยแหวกอากาศและลดแรงต้านอากาศได้ดี สามารถสร้างสมดุลและรักษาความเร็วคงที่ได้อย่างเสถียร จะมีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว มักจะนิยมใส่กันในล้อหลัง สำหรับความเร็วเฉลี่ยเหมาะสมจะอยู่ที่ สามสิบแปดถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ข้อคิดตัดสินใจก่อนซื้อล้อคาร์บอน disc wheel ล้อเองจะมีน้ำหนักต่อหนึ่งวง มากที่สุดในบรรดาล้อคาร์บอนที่กล่าวมาทั้งหมด ราคาต่อวงค่อนข้างสูงพอสมควร มีความคล่องตัวน้อย หากเจอลมแรง หรือมีลมจากด้านข้างเข้ามาปะทะ จะทำให้จักรยานเราเซ เสียการบังคับได้ง่าย การควบคุมรถทำได้ยากขึ้น ผู้ใช้จำเป็นจะต้องมีทักษะการควบคุมรถที่ดีในระดับหนึ่ง ไม่เช่นนั้นอาจเกิดอันตรายได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นความเหมาะสมในการใช้ล้อ Disc Wheel ขึ้นอยู่กับสภาพลมและเส้นทางการปั่น ต้องบอกเลยว่ามันไม่เหมาะสำหรับเส้นทางอย่างเนินเขาและเขาสูงชันเป็นอย่างยิ่ง ตัวอย่างล้อดิสของ Optima นะครับ เป็นล้อหลังรุ่น Eclipse Disc Carbon สุดท้ายนะครับสำหรับเพื่อนๆสายไตรกีฬาที่จะเลือกใช้ล้อคาร์บอนขอบสูงนะครับจำเป็นจะต้องใช้การฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอนะครับ เพื่อที่จะสามารถยืนความเร็วสูงได้เป็นระยะเวลานานๆนะครับ และยังจะสามารถรีดประสิทธิภาพของล้อได้สูงสุดนะครับ แถมยังจะช่วยเพิ่มทักษะในการควบคุมรถได้ดีขึ้นอีกด้วยนะครับ สุดท้ายอย่าลืมฝาก Subscribe นะครับ ช่อง Optima Bike นะครับ ฝากรายการ Optima Talk and Tips ไว้ด้วยนะครับ และใน อี พี อี พี ต่อ ๆ ไปเราจะพูดถึงเรื่องอะไรฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย